เห็ดนางรมเต็มขอนขอนหักจากขอนหัก ขอนหักเลยจ้าขอนหักขอนหักขอนหัก ขอนหักขอนหักขอนหักพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเบิ่ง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 พูดนะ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 อุ้ย สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า มาซอยมาดาม มาซอยมาดาม สีห้องสีไห้พี่น้องมาจอบเบิงเกือบทุกมือบัดนี้บ่มาแค่สองมือสามมือแป๊บเดียว เฮ็ดเท่าพ่อแม่พี่น้องอุ้ย มาลุ่นมาเบิงน้ำกันมันสิเก็บได้บ่แต่ว่าดอกน้อยๆก็หลายอยู่จ้าพี่น้องโอ้ยอ่อนซ่อนอย่างห้องดังๆเด้อ่อนซ่อนเฮ็ด นี่พี่น้อง โอ้ยข่อยก็มาเบิงอยู่ได้เอาบ่ได้เท่าแล้วเท่าเท่าเท่านี่ก็เท่าแต่ต้นนี้นี่เอาได้อยู่ ต้นนี้ยังเอาได้อยู่นี่นั่นน่ะอุ้ยต้นนี้เดี๋ยวเราให้เราใหญ่ก่อนจักหน่อยมือสองมือ พ่อแม่พี่น้องเอ้ยบัดนี้มาเบิงซุ่มที่สิเอาได้เด้อเบิงเบิงมาเบิงนี่ ปาดดอกน้อยๆกับเพียบเบิงเบิงเบิงดอกน้อยๆเนี่ยดอกเล็กๆนี่เพียบเลยพี่น้องสาบลาบอยู่เห็นบ่ปาดพุ่นน่ะข้างในพุ่นน่ะยังวังบ่เฒ่าอุ้ยเต็มสาบลาบอยู่พุ่นน่ะว้ายพี่น้องเว้ยเจ้าเห็นหยังบ่พุ่นน่ะว้ายไปเบิงไปเบิงกันไปเบิงกัน นี่โอ้ยซุ่มเฒ่ากะเฒ่า เบิงเบิงเบิงพ่อแม่พี่น้องจ๋าจักว่าลักออกแต่ยามใดข่อยคือจังมาซองเบิงอยู่ข่อยเราบ่เห็นหวีแววเจ้าเลยว่าเจ้าสิออกนะ เฮ้ย มาเดี๋ยวมาจมให้เฮ็ดอีกแล้ว นี่อืม เก็บเก็บพ่อแม่พี่น้อง เน่าซะบ่ล่ะ ฮะ เดี๋ยวข่อยมาพิจารณาแต่ละส้มสิเอาเล่าหรือบ่เอาตัวนี้ส่งสิเฒ่าแล้วไหม แต่ว่านี่นี่นี่มาเบิ่งซุ่มนี่สิเอาได้บ่บัดนี้ หึบ่แม่นสิได้มาห้องมาให้อีกบ่บ่แม่นว่าแพทย์บ่มาเบิ่งเด้อพี่น้องเบิ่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 งบอกให้ยายจอยมาเราเราบ่ได้ขึ้นมาสงสัย เจ้ามาซอยข่อยเบิ่งแน่นี่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ซอยข่อยแนมแน่พุ่นนะพุ่นนะ เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดจ้ะเฮ็ดเฮ็ดพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเฮ็ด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  เฮ็ดจ้ะเฮ็ดเฮ็ดนางรมเด้อพ่อแม่พี่น้องเต็มขอนอีกแล้วเบิ่งติล่ะ สาบลาบอยู่เนี่ยเห็นบ่ โอ้ยนะ เต็มขอนเลยจ้ะเต็มขอนเลยนะ สาบลาบเลยเพิ่นน่ะ อืม มามาบัดนี้มาเก็บกันเลยเนาะ มาเก็บกันเลยมาเก็บกันเลยสาบบ่ได้แล้ว เอาได้อยู่นี่บ้านเถาจ้ะ ยังเก็บได้อยู่เนาะ มาดามเอ้ยเจ้าก็ได้ถ้ามาเมืองบ้านนี่สิกำลังดี เมืองบ้านก็บ่ได้มาสันตัวละ นี่ เอาเอาเอา เก็บเก็บเก็บ อันนี้เรางามๆอยู่เด้อแต่ว่าเพียงแต่ว่าอันนี้เราหล่นใส่ซื่อๆจ้ะ โอ้ยพี่น้องเอ้ยยายจอยเจ้า คือบ่ขึ้นมา เราบ่ได้ขึ้นมาเสร็จแล้วแนวแนวแพทย์บ่ได้บอกเราว่ามันมีนะแหม่แพทย์ก็บอกแค่ว่าอันมองที่มันมีเพราะตอนแพทย์มาเบิ่งมันบ่เห็นซะแล้วพี่น้อง เอาล่ะมาดามเจ้าอย่าสิคักหลายเก็บเก็บนี่ก็พ่อได้เก็บอยู่ บ่ทันได้เฒ่า <laughs> เนาะ สุดยอดอีหลีพี่น้องเอ้ย สุดยอดสุดยอด หล่นกระตาคอยแท้ จังได้กระหล่นกระตาหน่อยคักๆล่ะ อืม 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 หล่นจังได้ก็ต้องเก็บเอา ว่าหนาเสือเนาะพี่น้องเนาะ อืม สาบลาบอยู่ บ่เห็นหยังบ่เห็นหยังบ่ เห็ดนางรมเต็มขอนขอนหักจากขอนหัก ขอนหักเลยจ้าขอนหักขอนหักขอนหัก ขอนหักขอนหักขอนหักพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเบิ่ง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 พูดนะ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 อุ้ย มันเกิดขึ้นได้ทุกอย่างอ่ะล่ะพี่น้องเนาะ ตอนเฮามาซองเฮาอาจจะแนมบ่เห็นแล้วอาจจะยังดอกหน่อยอยู่จั่งซี้แหม ตอนแพทมาซองเบิ่ง สร้าง เอาแต่ต้นนี้ล่ะต้นนั้นบ่เอา เพราะว่าเราคิดว่าเราเฒ่าแล้วล่ะที่แพทดึงเบิ่งที่แรกน่ะเนาะ มาเด้อมาเก็บเห็ดน้ำมาดามพี่น้องเอ้ยกลับมาแต่ซื้อของจากร้านไทยกับลูกได้นี่ก็น้องบอลได้นี่ ขับรถผ่านเห็นพ่อแม่พี่น้องจ้า สาบลาบอยู่ ขับรถผ่านเลยอันบอกปากลาว่าแม่ขอเบิ่งอีกแน่ประสัน พุ่นน่ะ ลาก็เลยว่าไปกับไปทำไมที่ไหนได้จังๆเลย บักลาก็นั่งรอในรถพุ่นละเพราะว่าแม่ เลยว่าถ้าแม่ ถ้าแม่อันเห็นเห็ดก็แสดงว่าโดนเด้อลูกเด้อ นี่เราก็สินั่งถ่าในรถนั่นล่ะ พาเพิ่นไปซื้ออันนี้สิเฮ็ดข้าวมันไก่กันจ้ะ ไปซื้อเต้าเจี้ยวสิเฮ็ดให้เพิ่นกินละดนละล่ะเพิ่นอยาก มันบ่ บ่มีเต้าเจี้ยว ก็เลยสิ พากันไปซื้อเต้าเจี้ยวร้านไทย อืมนี่จ้ะพ่อแม่พี่น้องงามคือเก่าเนาะ สุดยอดความงามเลยจ้ะ อืม โอ้ยพ่อแม่พี่น้องอยู่ไกลๆนี่ สิให้กินเลยสิแจกเลยเด้อพี่น้องจ๋ามันหังอยู่ไกลกันเนาะพี่น้องจ๋า อยู่ไกลกันโพด อยู่ไกลกันแห้ง เดี๋ยวไล่จากเทิงๆก่อนเนาะจ้ะเนาะ เกิดมาบ่เคยพบเคยพอพี่น้อง หลายคักหลายแน่เฮ็ดก็ได้ เนาะเฮ้ย เต็มเต็มเลย เฮ็ดหนาห่อนมันใส่เวลาแค่ มือสองมือแค่นั้นแหละเพราะว่าที่แพทย์ว่าสามมือแพทย์มาเบิ่งสามมือที่แล้วบ่เห็นก็แสดงว่าเรากำลังสิ สิจอเกิดเนาะเฮาแนมบ่เห็นบัดนี้ พอแพทย์ บ่ได้มาเบิ่งแค่นั้นล่ะ เราก็ใหญ่เลยแหม เนี่ยมันเฮ็ดหนาร้อนเนาะมันใหญ่ว่าอีหลีพี่น้องจ๋าสามมือแค่นั้นแหละสามมืออีหลีบ่บ่ได้ใส่เวลาดนเลยจ้ะถ้ายายจอยมาเห็นนี่คือสิห่วงคักแต่ว่า คือสิเอิ้นเรามาเก็บบ่ได้ดอกพี่น้อง พอดีเฒ่าเนาะ แต่ว่าเราอยู่ไสล่ะตอนนี้ได้ยินข่าวว่าเราสิไปหาเก็บเห็ดผึ่งทางใดกับแฟนเราดอกเว้ากันอยู่จ้ะ อืม หันจงไว้ให้เอื้อยมาเก็บกับบ่ได้แหละเฒ่า เฒ่าทิม ให้เรามาเก็บอีกรุ่นหนึ่งอ่ะรุ่นที่น้อยๆเนาะ อืมพี่น้องเอ้ย นี่จ้ะยื่นมือมาเอาเด้อ ยื่นมือมาเอานะจ๊ะ เห็ดนางรมสวยๆของเราเนี่ย สวยจริงๆยอมรับว่างามเลยจ้ะ ยอมรับอีหลีว่าเพิ่นงาม ขอนเก่าที่แพทย์มาเก็บเป็นสอยหมู่กันละ ที่ว่า มาเก็บกับเอื้อยอัน ที่พ่อแม่พี่น้องว่าอันคือบ่แย่งกันนะ <laughs> ที่ที่ว่าอัน แบ่งกันเก็บนะแม่พี่น้องอย่าตีกันเด้อที่พ่อแม่พี่น้องแซวอันจ้ะนี่ละขอนนี่ละ ขอนนี้เลยจ้ะนี่ ก็สิเฝ้าเก็บจังน้อยแน่เพราะว่า ลูกชายสิหิวข้าว ลูกหลาสิไปเฮ็ดข้าวมันไก่กินกัน เอ้ยพ่อแม่พี่น้องจ้า เบิ่ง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  มาดามเราหยุมเอาหยุมเอาเด้อแต่ตอนนี้นี่ล่นล่นกระตาแล้วจ้ะล่นแล้ว ล่นแล้ว อืม เบิ่งพี่น้องเอ้ยความงามของเรา มัน คักเถอะเด้ถ้ามือว่านมานี่สิพอดีเลยเนาะ มือว่านพัน บ่ได้มาทางนี้แล้วไปทางอื่นมือว่านนี่ อือนี่จ้ะ สุดยอดเนาะ สุดยอดจริงๆเลย นี่นั่นนะถากเพิ่นนอนเฝ้าอยู่นะเห็นบ่ อืม อืม ขออนุญาตหาแนวเขี่ยถากลงนี้ก่อนเด้อ ลงนี้แน่เจ้า ออกนี้นะเออ ไป ขอน ขำขอนนี่ก็ขำคูนคักเด้อพี่น้อง นี่ขำคูนคักเด้อ ขำคักคูนคักเนาะเออเออตัวบักไงนึงเคลียร์หนีก่อนคุณนะเฮ้ยถากเต็มเลยจ้ะพ่อพี่น้อง ถากเตรียมสิเลนแบบบักย่างคักเลยอ่ะ เดี๋ยวขออนุญาตเด้ออือ อย่าลูกหลานบาปเด้อแบ่งกันกิน เจ้าก็ได้กินคักละเจ้าบ่ได้กินดอกเจ้านอนเฝ้าซื่อๆ เขาบ่เห็นว่าเจ้าสิกินนะ อืม อืมจ้ะ โอ้ยเบิ่งทีละ สุดยอดความสวยความงามอีหลี อืม ทีละจ้า พี่น้องเอ้ย เห็ดเต็มขอน ขอนหักจ้ะ ขอนบินบ่ได้เด้อ อันนี้ <laughs> มาดามตรงเอิญว่าขอนหักจ้ะ เพราะว่า แล้วนักเห็ดแต่ไหมแล้วไปบ่ได้ ตัวนั้นเอาไว้ถ่ากินซะ แม่เจ้าหล่นกระตาอีหลีพ่อพี่น้องหล่น หล่นคักหล่นแน่ สุดยอดอีหลีพี่น้องเอ้ย มาหา ไปกินมาแบ่งไปกินนะ จะสิเว้าแนวใดล่ะ ปีนี้เป็นปีทองของมาดามอีหลีปีทอง ของเห็ดนางรมอีหลี เห็ดหยังกับบ่สู่เห็ดเห็ดนางรมเนาะพุ่นน่ะฟังพุ่น เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งขึ้นไปเบิ่งเทิงๆกันเด้อ อืม โอ้ยยังบ่เบิดแค่นี้เด้อจ้ะ <laughs> ขออนุญาตเก็บฝ้าวในเด้อพี่น้องเอ้ย สุกลุกสุดลุ่นอยู่เด้อเพราะว่า อยู่ดนบ่ได้เห็บมองนี้เห็บมันหลายจ้ะ เห็บหลายหลายเคยจ่อ มันเคยเกาะแพทน่ะแหม เกาะแพทสิยานเนาะ ยุ้มเอายุ้มเอาหล่อนแน่บ่หล่อนแน่กะยา นี่ โอ้ย หลายคักหลายแน่อืเดี๋ยวขออนุญาตเก็บใส่กระตาก่อนเด้อนี่พ่อแม่พี่น้องเบิ้งเบิ้งเบิ้งสุดยอดบ่ต้นนั้นบ่เอาเด้อจ้ะมันมันมันส่งสีเละแล้วก็สร้างเพิ่นปล่อยเพิ่นไว้หันละพอผุ่นซุ่มผุ่นก็มีแล้วก็ซุ่มน้อยๆผุ่นน่ะอีกเนาะเฮาเดี๋ยวเฮาคอยมาเก็บถ้าบ่มาเก็บก็ให้พี่จอยมาเก็บจ้ะนี่ คลิปนี้แพ่ก็ฝากไว้ซ้ำนี้เด้อพี่น้องขอโทษขออภัยในความชุกลงหุกลาวเอาลาวเอาบ่กล้าอยู่ดนเพราะว่ามันอยู่ในมุมมืดอยู่ในมุมอันอยู่ในมุมแอบแอบเห็บหลาย แต่ว่าเห็ดเท่านี่สุดฟินเลยเนาะพ่อแม่พี่น้องจ๋าเบิ่งโอ้ยท่านอยู่ไกลๆนี่รับรองได้กินทุกคนนะจ๊ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เอาไปแบ่งหมู่แบ่งพวกนี่โอ้ยตู้เย็นตู้สองฟีดแพ็กก็เต็มแล้วล่ะนี่นะกระตาอึ่งล้นเลยจ้ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ไปละจ้ะขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะเด้อขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์ทุกไลค์ทุกแชร์ที่ไม่หาย MADAM HED MUSHROOM and Enjoy Lifestyle in Denmark เด้อจ้ะเด้อขอบคุณหลายๆจากใจของสองพี่น้องสายห้าเด้อจ้ะเด้อ กดไลค์กดแชร์ไปเรื่อยๆจ้ะและสำหรับคนที่เขามาเบิ่งใหม่อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อสิได้บ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของ Madam Hed Mushroom กับคุณเอนจอยเพราะว่าเฮามีนี่แหละแบบที่เห็นนี่เห็นบ่พี่น้องมันสิฟินเท่าใดถามใจเธอดูเนาะไปละค่ะรักนะจุ๊บๆสวัสดีค่ะบ๊ายบายจ้าอยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคนเด้อจ้าเด้ออย่าเจ็บอย่าจนจ้ะปลอดภัยสุผู้สุคนจ้ะรักนะจุ๊บๆสวัสดีจ้ะบ๊ายบาย